ใน EP นี้ข้าพเจ้าใช้ชื่อว่า ในกฎไตรลักษณ์ ไม่ต้องทำความรู้สึกตัว แต่มันไม่มีตัวต้องให้รู้สึก มันเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่น่าอัศจรรย์จริงหนอ ธรรมะของพระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์จริงๆ คือประวัติการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าเมื่อมันก็แปลกดีนะ 18 ปีเต็มๆที่ข้าพเจ้านั้น ที่ยังไม่ได้เจอหลวงพ่อองค์ที่สอง ข้าพเจ้าทำสมถะ สร้างสติให้กับกายให้กับจิต เราตั้งใจที่จะมีสติระลึกรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องทุกขณะของกายเคลื่อนย้าย กายผัสสะ อารมณ์เกิดดับเกิดดับ ก็เห็นเขาเกิดเองดับเองตลอดเวลา เพื่อจะให้สติมีกำลังเป็นสมาธิ ไม่ขาดสติ ทำความเพียรแบบนี้ไปยาวนาน เราคิดว่าถ้าเราสร้างสติให้มีกำลัง ถ้าสติมีกำลังแก่กล้า เห็นอารมณ์เขาเกิดเองดับเอง เป็นอุเบกขาจิต นั้นก็คือจะนิพพานแล้ว จิตผู้รู้ผู้เห็นก็จะไม่เข้าไปข้องกับอารมณ์ใดๆเลย มันเป็นความเห็นผิดที่เสียเวลาการปฏิบัติของข้าพเจ้า คือเสียเวลาชีวิตข้าพเจ้ายาวนานมาก แต่มันข้าพเจ้าก็มีบุญวาสนาจริงๆนะคะ มาฟังดูนะคะ แต่พอที่ข้าพเจ้ามาพบหลวงพ่อองค์ที่สอง ที่ท่านสอนทางสายเอกทางสายกลาง สายเดียวของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อสอนให้มาแจ้งที่ความเป็นจริงที่มีอยู่แล้วของกายและจิตที่เป็นไปตามกฎไตรลักษณะ พอถึงการแจ้งร่างกายและจิตสักเป็นแต่ธาตุเป็นแต่ธรรมชาติแล้ว มันก็แปลกดีนะคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือมันมีสภาวะโลกุตตระที่อัศจรรย์มาก อัศจรรย์ในธรรมของพระพุทธเจ้ามากมาก ที่ว่าในกฎไตรลักษณ์ ในกฎไตรลักษณะเนี่ย ไม่ต้องทำความรู้สึกตัวใดๆเลย เพราะมันไม่มีตัวต้องให้รู้สึกนั่นเอง โอ้ อัศจรรย์มากจริงๆ ในห้องแห่งธรรมชาติ มันไม่มีตัวตนใดๆเลย มันไม่มีตัวต้องให้รู้สึกเลยนั่นเอง มันเป็นธรรมชาติที่เบาสบาย เป็นอิสระไร้น้ำหนัก ดับเย็นบรมสุข อย่างบอกไม่ถูกจริงๆ ข้าพเจ้าก็เล่าให้ฟังแบบซื่อๆ สภาวะมันเป็นแบบนี้ ข้าพเจ้ามีบุญวาสนามากเมื่อมาพบหลวงพ่อองค์ที่สอง ท่านสอนทางสายเอกทางสายกลางของพระพุทธเจ้าให้แก่ข้าพเจ้า หลวงพ่อสอนว่าฟังดีๆนะคะ หลวงพ่อสอนว่านิพพานไม่ใช่กุศลธรรมมา ไม่ใช่เรื่องของกุศลใดๆเลย นิพพานไม่ใช่อกุศลธรรมมา ไม่ใช่เรื่องของอกุศลใดๆเลย ถ้าเรื่องของกุศลและอกุศล มันเป็นเรื่องของตัวตน มันเป็นเรื่องของโลกของสังสารวัฏ มันเป็นเรื่องของการต้องกลับมาเวียนเกิดเวียนตายไม่จบไม่สิ้น แต่นิพพานเป็นเรื่องของทางสายเอกทางสายกลาง กลางตรงที่มันเป็นอัพยากตาธรรมมา มันเป็นอัพยากตาธรรมมานั่นเอง กลางตรงที่มันเป็นแต่ธาตุ เป็นแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ กลางตรงที่ไม่มีตัว ไม่มีตัวตน เป็นแต่กิริยาแห่งคิดพูดทำเพียรแล้วนั่นเอง หลวงพ่อสอนว่าทางสายเอก ทางสายกลาง ทางสายเดียวของพระพุทธเจ้า มันเป็นทางสายกลาง กลางตรงที่เป็นแต่ธาตุ เป็นแต่ธรรม เป็นแต่ธรรมชาติ ไม่มีผู้เสวย ไม่เกิดกรรม เป็นกิริยา ไม่มีผู้รับผลของกรรมดีและกรรมชั่วใดๆแล้ว มันพ้นกรรม มันเป็นกิริยาแห่งคิดพูดทำเพียรไปทั้งวัน หลวงพ่อถามว่าโยมเคยเห็นหรือเคยรู้แจ้งสภาวะแบบนี้กันบ้างไหม ข้าพเจ้ากราบเรียนหลวงพ่อว่าไม่เคยเลย ไม่เคยเห็นความพ้นทุกข์ พ้นเรื่องตัวตนแบบนี้เลย ต้องน้อมกราบในความเมตตาของหลวงพ่อมากๆ ที่หลวงพ่อเมตตาสอนทางสายเอก ทางสายกลาง ของพระพุทธเจ้าที่เป็นโลกุตตรธรรม ให้แก่ข้าพเจ้าน้อมกราบในความเมตตาของหลวงพ่อมากๆ หลวงพ่อสอนต่อว่าดังที่พระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้กฎธรรมชาติ กฎไตรลักษณะ แล้วพระองค์เข้าสู่พระนิพพาน หลังจากนั้นพระองค์ก็ต้องทำพุทธกิจประจำวันทั้งวัน แต่เป็นกริยาแห่งคิดพูดทำเพียรไปทั้งวันทั้งวัน อันที่หนึ่ง ใกล้รุ่ง พระพุทธองค์ต้องเล็งข่ายพยาน ข้อที่สอง เวลาเช้าตรู่ พระองค์ต้องบิณฑบาตโปรดสัตว์ ข้อที่สาม บ่าย หลังเที่ยงบ่ายแล้วบัญญัติพระธรรมวินัยและสอนญาติโยม ข้อที่สี่ ตอนค่ำพระองค์ต้องสอนภิกษุ ข้อที่ห้า เที่ยงคืนพระองค์ต้องสอนเทวดานั่นเอง พุทธกิจของพระองค์เป็นแต่กิริยาแห่งคิดพูดทำเพียรไม่เกิดกรรม ไม่มีผู้เสวยผลแห่งกรรม ไม่ต้องมีใครมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นโลกุตตรธรรมทุกหมวดทุกหมู่ ทุกบาททุกตอนจริงๆ ธรรมะของพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ พระรัตนตรัยน่าอัศจรรย์จริงหนอ วันนี้ข้าพเจ้าก็ได้แต่ซื่อๆเมื่อปฏิบัติสภาวะโลกุตระใดออกมาก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง ดังที่พระพุทธเจ้าได้ฝากศาสนาไว้กับข้าพเจ้า ซึ่งเป็นบุรุษสี่คู่คนหนึ่งของพระพุทธองค์เท่านั้นเอง ก็ขอให้ทุกคนนั้นนะมีบุญวาสนาเข้าสู่พระนิพพานในชาตินี้โดยเร็ววัน ด้วยกันทุกผู้ทุกนามเทอญโมทนาสาธุค่ะ และถ้ามีโลกุตตรธรรมที่พระพุทธองค์ฝากเป็นมรดกธรรม ข้าพเจ้าก็จะมาแนะนำเปิดเผยให้เห็นถึงว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ฝากไว้มีอะไรบ้าง เป็นความพ้นทุกข์สู่พระนิพพานนั่นเอง โมทนาสาธุค่ะ